อาการเมื่อผู้มีบุญต้องลงมาใช้กรรมเก่า ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอาการเมื่อผู้มีบุญต้องลงมาใช้กรรมเก่า เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อผู้มีบุญต้องลงมาใช้กรรมเก่า คนที่มีเครื่องหมายบนฝ่ามือ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีบุญ แต่ต้องลงมาใช้กรรม ชีวิตนี้ลำบากเหลือหลาย แต่มีบารมี คือมีญาณอย่างรู้ที่รอการกระตุ้น เพื่อให้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเอง จะใช้เพื่อสร้างบารมี หรือเป็นเข็มทิศชีวิตก็ย่อมได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เก่งเรื่องคนอื่น เรื่องตัวเองไม่ค่อยเก่ง เพราะกรรมบังตา แต่ว่ามีตาที่สามก็ดีกว่าไม่มี ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำของเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ มีความเชื่อมานานว่า ร่างกายคนเรานั้นประกอบไปด้วยจักระรวมเจ็ดแห่ง ตามกระดูกสันหลังล่างสุดขึ้นไปถึงกะโหลกศีรษะ ซึ่งมีจุดต่างๆดังนี้ หนึ่ง ฐานก้นกบ สอง ท้องน้อย เป็นการกระทำเกี่ยวกับน้ำในร่างกาย สาม ท้อง กระทำเกี่ยวกับไฟความร้อนในร่างกาย สี่ อก กระทำเกี่ยวกับลม ห้า คอ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร หก หน้าผาก เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณชั้นสูง และ เจ็ด กระหม่อม ตรงกลางหัวของเรา เป็นการเชื่อมโยงกับสวรรค์ จิตวิญญาณชั้นสูง เรื่องเกี่ยวกับตาที่สามนี้ วิทยาศาสตร์กล่าวว่าอยู่ที่สมองส่วนกลาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของจิตวิญญาณ ตาที่สามนี้เป็นเสมือนเสาอากาศที่เชื่อมจักระที่เจ็ดเข้าสู่เครื่องรับ เราคงจะเห็นจานดาวเทียม จักระที่เจ็ดก็คือจานดาวเทียม ตาที่สามของเราก็คือตัวรับสัญญาณ หรือ receiver นั่นเองค่ะ ตาที่สามนั้นไม่สามารถมองเห็นเหมือนกับปกติทั่วไปได้ แต่ความสามารถสูงกว่านั้นคือ มองเห็นมิติอื่นที่ไกลออกไป หรือการรู้จักจิตใจคู่สนทนา หรือเพียงแค่เดินผ่าน ถ้าฝึกฝนมากๆ อาจจะถึงผู้อย่างรู้ หรือถึงขั้นตรัสรู้ก็อาจเป็นไปได้ค่ะ การฝึกฝนก็โดยการทำสมาธิ ในสถานที่ดี สงบ อากาศบริสุทธิ์ การฝึกฝน การฟัง การดู ที่ปราศจากเสียงรบกวน หรือสถานที่ที่สนามแม่เหล็กเข้มข้น เช่น ใต้สายไฟฟ้าแรงสูง หรือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ เป็นเวลานาน เครื่องหมายกากบาทลึกลับ คือ กากบาทระหว่างเส้นสมองกับเส้นจิตใต้สำนึก เนินเสาเซโลมอนลิง หรือเส้นแห่งปัญญาเป็นเส้นตรงแนวนอน ใต้นิ้วชี้เป็นพลังแห่งการช่วยเหลือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีพลังแห่งดวงดาวทั้งสอง คอยเกื้อหนุนจิตวิญญาณ การที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ แสดงว่าชาติปางก่อนนั้น ได้เคยถือศีลปฏิบัติธรรมชั้นสูงมาแล้ว สมองส่วนกลางจึงสามารถเชื่อมสมองส่วนนอกได้ด้วยง่าย หรือเป็นผู้ที่เกิดมาจากสวรรค์ พรหม ผลแห่งการเชื่อมต่อของเซลล์สมองทั้งสองนี้ ส่งผลให้เกิดพลังงานแห่งจิตวิญญาณที่สูง หรือพลังจิตชั้นสูง หากต้องการสามารถเชื่อมต่อเข้าไปในมิติอื่นได้โดยง่าย และถ้าพบพลังงานด้านลบ ก็จะสามารถปกป้องจิตวิญญาณของตนเองได้ ตรงนี้สำคัญมาก แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีเครื่องหมายกากบาท ก็สามารถฝึกกันได้ แต่ต้องพยายามกันอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องของการถือศีล การปฏิบัติธรรม ต้องเน้นให้มากที่สุด ทุกๆนาที วิธีเปิดตาที่สามมีด้วยกันสองวิธีก็คือ วิธีแรกเป็นวิธีใช้ได้ผลดี แต่จะมีอาการเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด ส่วนวิธีที่สองจะทำให้เราเปิดตาที่สามโดยธรรมชาติได้ตลอดเวลา วิธีที่หนึ่งเรียกว่า Visualize คือการเปิดตาที่สามโดยการจินตนาการให้หาสถานที่สงบไม่มีสิ่งรบกวน โดยอาจจะใช้เวลาก่อนนอนให้นั่งสมาธิในท่านั่งสบายสบายสงบหลับตาลงหายใจเข้าหายใจออกอย่างช้าๆรวบรวมกายจิตทั้งหลายเพ่งสายตาไปบริเวณกึ่งกลางหน้าผากซึ่งเป็นบริเวณของดวงตาที่สามแล้วจินตนาการว่าตาที่สามของเราค่อยๆเปิดขึ้นและตื่นขึ้น คุณก็จะมีความรู้สึกกดตึงบริเวณหน้าผากให้เพ่งไปเรื่อยๆ ห้าถึงสิบ นาทีจนกว่าจะมีความรู้สึกตึงๆบริเวณนั้นจึงถือว่าตาที่สามนั่นเองได้เปิดขึ้นแล้ว เมื่อคุณทำโดยวิธีนี้ดวงตาที่สามของคุณก็จะค่อยๆเปิดโดยคุณจะได้รับสัญญาณบางอย่างคุณจะได้รับคำแนะนำและนิมิตสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ กล้าที่จะทำตามที่สัญชาตญาณบอกถ้าทำแบบนี้พลังตาที่สามของคุณก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นวิธีที่สองเป็นวิธีที่ยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความเข้าใจของมนุษย์ธรรมชาติของเรานั้นจะรับรู้และเข้าใจตามที่ธรรมชาติของตาของเรามองเห็นได้นั่นจึงเป็นข้อจำกัดของมนุษย์เราเองแต่ถ้าเราสามารถมองเห็นได้มากขึ้นมากกว่าตาของเราจะมองเห็นได้ความรู้ความเข้าใจของเราก็จะมากขึ้นเมื่อได้รู้มากขึ้นก็จะได้รับอิสระในการรับรู้จะสามารถมองเห็นความเป็นธรรมดาหรือความจริงของโลกที่กำลังเกิดขึ้นเหมือนพระศิวะที่เปิดตาที่สามแล้วมองเห็นภาพการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นที่ดวงตา นั่นเพราะตาที่สามของท่านกำลังเผาทุกสิ่งที่คิดว่าสำคัญสำหรับท่าน เผาอวิชชาหรือความไม่รู้ติดตัวเราเอง ทุกสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ทรัพย์ สมบัติ ความสัมพันธ์ต่างๆ อัตรา ตัวตน ตาที่สามจะเผาทิ้งทั้งหมด วิธีนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ คุณต้องการทำกำจัดอวิชชา ความหวง ความหลง ความหลงผิดต่างๆ ให้หมดสิ้น ทำลายความเชื่อ และอัตถาตัวตน อัตถาตัวตนของตนเอง และดวงตาที่สามก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ วิธีนี้เป็นวิธีที่ยั่งยืนกว่าวิธีอื่นๆ ไม่มีอาการเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวปิด เหมือนวิธีแรก และอาจจะยุ่งยากสำหรับบางคน เมื่อไรก็ตาม เมื่อคุณใช้วิธีนี้ เมื่อดวงตาที่สามของคุณเปิดขึ้น คุณก็จะมองเห็นโลกที่เปลี่ยนไป เต็มไปด้วยภาพลวงตา อัตตาตัวตนต่างๆ ที่ของปลอมที่ส่งต่อๆกันมา นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์ได้ตลอดเวลา และความหลงผิดเหล่านั้นจะไม่ได้กลับมาครอบงำเราอีกต่อไป เราก็จะมีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง ที่เหลือก็ทำตามสัญชาตญาณของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเราบอกนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงตาที่สามของเราเหล่านั้นได้เปิดขึ้นแล้ว ซึ่งก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ อาการที่หนึ่ง จะมีอาการรู้สึกตึงๆ บริเวณขมับ รอบๆดวงตา อาการนี้จะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป อาการที่สอง จะมีการรับรู้ที่มากขึ้น ไวต่อแสง ต่อเสียงมากขึ้น อาการที่สาม จะได้ยินเสียงในหู อาการที่สี่ จะเห็นสิ่งรอบๆตัวตน อาการที่ห้า จะมีอาการปวดหัว อาการที่หก จะเกิดนิมิตขณะทำสมาธิ อาการที่เจ็ด จะมีความหยั่งรู้ล่วงหน้า มีญาณหยั่งรู้มากขึ้น มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น อาการที่แปด มีมุมมองโลกที่ต่างไปจากเดิม ความเข้าใจ เรื่องจักรวาลและจิตวิญญาณมากขึ้น อาการที่เก้าจะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ท่านผู้ฟังคะ คนส่วนใหญ่ที่มีสัญลักษณ์กากบาท สัญลักษณ์พิเศษต่างๆเหล่านี้บนฝ่ามือนั้นจะมีประสบการณ์การเฉียดตายมาตั้งแต่เล็ก บางคนก็ประสบอุบัติเหตุ บางคนก็เจ็บป่วยไม่สบาย บางคนบ้านไฟไหม้ บางคนจมน้ำ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สามารถทำให้เขารอดตายคืนมาได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็จะทำให้ตาที่สามของเขานั้นเปิดขึ้น หรือเขามีสัมผัสที่หกที่มองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางคนไม่ได้เปิดตาที่สาม ไม่ได้เห็นวิญญาณอะไร แต่เมื่อเกิดขึ้น บางคนฝันเห็นเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าเวลาไปคุยอะไรกับใคร เตือนใคร แต่สำหรับตัวเองแล้ว บอกไม่ได้ มันไม่ตรง ใช้กับตัวเองไม่ได้ผล การเปิดของดวงตาที่สามนั้น เราไปเห็นผี เห็นอะไรอย่างเดียว แต่การเปิดดวงตาที่สามนั้น เป็นการเปิดที่ทำให้เรามีลางสังหรณ์ เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น รู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้ การเปิดดวงตาที่สามนั้น จะทำให้เรามองเห็นกฎความเป็นไปของธรรมชาติอย่างแท้จริง เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตที่เกิดขึ้น เข้าใจถึงอัตตาตัวตนของเราที่จะเกิดขึ้น เข้าใจการที่เราจะบังคับอัตตาของเราไม่ให้ไปทำอันตราย ทำความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าดวงตาที่สามของเราที่เปิดขึ้น สามารถเผากิเลสในใจ สามารถเผาอัตตาความถือตน ความเป็นอีโก้ของเราให้หมดไปได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การเปิดดวงตาที่สามนั้น เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา และก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนฝูง ที่ทำงาน ญาติมิตรสหาย ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเถิด สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ